ผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เนี่ยบ้านทับเบิกนี่เกิดก่อนอำเภอหล่มสักพูดตรงๆอย่างเนี้ย อำเภอหล่มสักอยู่ได้135 ปี ทับเบิกอยู่ก่อนนั้นอีก แล้วเขาค้อ อยู่ตั้งแต่ผมเด็กยังไม่มีคนอยู่นะ แล้วเขาค้อเป็นคนที่นี่ไปอยู่คนทับเบิกเนี่ย ทำไมไม่ไปรื้อเขาค้อก่อน นะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามรื้อเขาค้อก่อน เขาค้อนี่มีแต่ขุนศึกขุนนางทั้งไปรื้อดูสิ ถ้าที่นี่นี่มณฑลทำนะนอกจากนายทุนบางคนที่ทำรู้นอกนั้นเป็นชาวบ้านเลยทำตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง นะ แล้วเรามารื้อนี่พอทางคิดดูอย่างผมไปรื้อบ้านเธอเธอคิดยังไง อันนี้เราทุกคนนะมีหัวจิตหัวใจ เราทุกคนร้องเป็นชาติด้วยกันสิ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เราอยากจะถามพวกท่านว่ามาลืมบ้านพวกผมเนี่ยมีความสุขใช่ไหมครับ ทำไมลื้อกันจัง
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ให้เขาได้ทำกินแบบสุจริตมั่งสิครับท่าน
ใช่ ทำกิน
อยากจะทราบว่าท่านมีความสุขหรือเปล่า
เราคิดว่าเขามีฐานะหน่อยเราจะมาล้างมันไม่ถูกหรอกไม่ค่อยถูกนะสังคมนี่เราอยู่ร่วมชาติอยู่อย่างพี่อย่างน้อง
มาลืมบ้านพี่น้องเราเนี่ย
แล้วถ้าหากว่ามาลื้อบ้านเราจะให้พวกผมทำอะไร
พวกท่านเนี่ยคงไม่ได้ดีหรอกครับคงจะบาปกรรมตามสนอง
คือการที่เกิดมาเป็นรีสอร์ทก็เนื่องจากว่ากระหล่ำล้นตลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าจะแก้ไขปัญหา เจรจาเสร็จแกบอกว่าแกจะเอางบประมาณเนี่ย30 ล้านเนี่ยมาซื้อ1 เดือนวันละล้านสุดท้ายแกไม่ทำแกเอาคนละรถคนละรถแจกตามอำเภอบังคับพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ซื้อบังคับซื้อเลยคุณจะเอาไม่เอา ผมก็หักเงินเดือน นะตอนนั้นผู้ว่าอดิเรกถึงฝั่ง น้ำการท่องเที่ยวเข้ามาสู่ภูทับเบิก แล้วก็ กับน้ำมาสู่ภูทับเบิกแล้วก็ให้เราเนี่ยทำแบบพอเพียง ทำอย่างเนี้ย แล้วพื้นที่ป่าเนี่ย
อันนี้ใบตรวจสอบการบุกรุกป่านะครับ
ขอเชิญท่านนายอำเภออ่านหน่อยครับผม
ดูได้เลย ใบตรวจสอบการบุกรุกป่านะครับ ดูได้นะครับ
เชิญ
นู่น
นักข่าวถ่าย
ท่านนายอำเภอ
แม่น้ำ
ได้เลย
อ่านเลยครับผม
เกร
ถ่ายได้เลยนะครับเอกสาร
ที่นี่ไม่ใช่นะไอ้นี่
เชิญอ่านเลยนาย
นะครับว่าป่า
ไหลไป
อำเภอ
อยู่ที่ไหนนะครับ
สู่แม่น้ำโขง
ตุนนันยาได้ตัว
ดูได้นะครับ
ตุใจกันได้นะ
แม่น้ำเกรนี่ไม่ได้ลงสู่แม่น้ำปราสาททับเบิกเนี่ยลงสู่แม่น้ำโขง จากนี่ไหลไปสู่แม่น้ำเหืองแม่น้ำเหืองก็ไหลสู่เข้าแม่น้ำโขง นะ ผมว่าขอให้อุทยานหัวหน้าอุทยานเนี่ย สมองให้มันเต็มบาทซะหน่อยหนึ่งคงไม่ค่อยเต็มบาทแล้ว แค่นี้แหละ
ใช้เอาสักพูดหนึ่งกาหมัว เออหมดแล้วนี่ใช่หรอ
คือเจ้าหน้าที่ไม่เต็มบาทแล้วทำไมต้องมาเขียนเนี่ยเราต้อง
บ่ปงงามหัว
ผมขอถามเลยเถอะ
ไม่รู้
ถ้าเรื่องกฎหมายเนี่ยผมก็ไม่พอจะรู้หรอกนะแต่ในเรื่องของความเป็นมนุษยธรรมน่ะคุณช่วยตอบให้พวกผมหน่อยเถอะว่าพวกผมได้รับความเป็นธรรมหรือยัง
พวกผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งหมาเขายังคุ้มครองเลยอะ
ตอบให้หน่อย ตอบให้หน่อยครับถ้
แล้วคนเนี่ยยังไม่คุ้มครองโอ้โหเอากันจังเลยอะ
าตอบให้ผมได้นะ ผมโอเคเลย ความเป็นมนุษยธรรมนะเราอยู่ไม่ได้อย่างที่คุณทำนะเราอยู่ไม่ได้
ถ้าทุกคนคิดให้ถึงนะน่าจะมาเอาแม่น้ำในก้านเข้ามาสู่แม่น้ำป่าสัก ทำไมต้องปล่อยเข้าไปสู่แม่น้ำ
เพราะว่าทำเป็นมาของที่นี่ ก็หลายๆอย่าง
คนเพิ่งเกิดเหมือนกัน อายุเท่าไล่เรียกกันกับพวกผมนี่แหละพ่อแม่พวกผมรู้ดีที่เขาปากแดงเนี่ยแต่ก่อนพี่น้องปู่ย่าตายายผมพา
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
บอกมาหมดแหละ ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยจะมีชื่ออย่างนี้
รื้อก็รื้ออำเภอลมสักก่อนนะอำเภอลมสักอยู่ทีหลัง 130 ปี นี่100 200 กว่าปีแล้วบ้านคนอื่น
ใช่จันเด๋อถ้าพูดอย่างเก่าจันเด๋อสมัว
ไม่พอดีเมื่อกี้เนี่ย ท่านทำผิดกับที่ท่านพูดก่อน อย่างที่ผมบอกอ่ะตอนที่เราคุยกันนะครับตรงนู้นน่ะผมได้ยินเลยผมก็อยู่ตรงนู้นด้วยบอกว่าพวกผมแยกย้ายพวกคุณก็จะแยกย้ายเรื่องจะรื้อถอนเนี่ยเอาไว้ค่อย ท่านเคยจัดชุดมาคุยกันแต่พวกผมจะแยกย้ายพวกท่านไปนู้นพวกท่านกลับไปรื้อของเขาอีก มันก็คือมันไม่ตรงกับที่พูด
ไม่ใช่เงินซื้อเหรอ
ผมไม่ได้ไปดูเนาะแต่เจ้าของรีสอร์ทตรงนั้นน่ะเขาวิ่งมาบอกว่าเป็นเรื่องของเขาแล้ว จีตอไปเราเลยถ่ากับไปเป้าเมื่อเขาเชิญไงอ่ะ ยอในจีฐานนู้นเนาะจะเริ่มมูจะไปจีฐานเลยนะ
ก็อย่างนี้แหละค่ะหนูก็เลยว่าให้คนเนี่ยต่างรู้แล้วเนี่ยมาคุยกับประชาชนเข้าใจเลย
ขนาด
ปากคำต่อคำเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
คืองี้ครับ แม้แต่ท่านผู้ว่านะผู้ว่าที่มาพูดกับเราอย่างหนึ่งนะครับออกสื่อก็ยังอีกอย่างหนึ่งเลย ผู้ว่าบอกนะครับว่าของเราของ จะแยกว่าส่วนของคนในพื้นที่เขาจะแยกออกเขาจะไม่รวมด้วยแต่ยังไงล่ะวันนี้เขามาเขาพูดยังไง ไม่เหลือครับทุกหลังเลย เอาให้หมดเลยนะครับ
จะได้เข้าใจเหมือนกันสนใจเหมือนกัน
แล้วก็
แล้วยังมีนะ
บอกว่าเนี่ย
ว่าส่วนรีสอร์ทที่โดนทุบไปเนี่ย
ฝั่งโน้นน่ะ
ป่าไม้จะยึดคืนอีก
ต้นไม้สักต้นไหม
แล้วยังไงอ่ะ อันนี้ก็ยังมียังแข็งใจนะครับทุกอย่างนี่ก็คือพวกผมเนี่ยยังไม่ได้สักอย่างที่มันชัดเจนเลยอ่ะ ไม่ครับพวกผมต้องการคนที่มีอำนาจที่พอจะรับผิดชอบตรงนี้ได้อะให้พูดให้พวกผม สบายใจได้อะบอกตรงเลย
ไม่คือถ้าผมในอำเภอ
ครับ
ผมรับปากให้ไม่ได้เพราะถ้ารับปากคุณก็ด่าผมอีกว่ารับปากไปช่วยๆผมจะไม่รับปากไอ้ช่วยๆเพราะเมื่อกี้ผมรับปากให้สองอันผมก็ไปเจรจาให้ ใช่ไหมได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมรับเลยสองอันผมรับไปเจรจาให้ถ้าจะฝากมา ถ้าจะฝากมาผมจะจดประเด็นไปแล้วผมจะไปถามให้
ไม่ตอนนี้พวกผมทุกคนที่มาที่เนี่ยเราต้องการความชัดเจนครับว่าท่านจะเอายังไงกันแน่ ถ้าเกิดว่า
ตัว ผมให้
ถ้าฟังแค่ข่าวนะครับผมบอกตรงๆฟังแค่ข่าวนี่การเสพข่าวนี่ผมบอกแล้วรวม 90% ครับ
ใช่
ผมบอกได้เลย
ข่าวมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
แต่ว่าคนในพื้นที่ของเราเนี่ยเรานอนไม่หลับนะครับทำไม่เป็นอันทำนะครับ
ไม่เถียง นั่นแหละ
ขอให้มีคนที่พอจะรับผิดชอบคำพูดได้เนี่ยมาพูดให้เราได้สบายใจเถอะ
พวกเราจะได้วางแผนว่าอนาคตข้างหน้าพวกเราจะทำยังไง
เข้าใจใช่ไหมว่าผมนั่นไม่ได้
ครับ
จะทำกินยังไงหากินยังไงค่ะ
ผมรับไปให้ได้
งั้นตอนนี้เรา ก็คงยังไม่โอเคแล้วครับ
เอาบอกมาเลยบอก
เราอยากเอาง่ายๆหรอกครับเราอยากจะให้คนที่มีอำนาจพอที่จะมารับผิดชอบและตกลงกับเราได้อะ
นายกใช่ไหมคะที่เป็นคนสั่งให้มาลื้อค่ะ
ขอโทษนะครับ เอาเอกสารนะนี่เรียนไปทำอะไร
วันนี้เรา
เอกสารหลักฐานเรามีเยอะนะครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ก็อยากจะรู้ค่ะว่าใครเป็นคนสั่งมา
การจัดการตั้งหมู่บ้านที่นี่นะครับมีเยอะ มีมาตั้งแต่ยุคไหนนะครับ
เดี๋ยวนี้ขึ้นฮอง่ายนิดเดียวค่ะ
คือ ตรงๆนะ คือมาจอดรถเนี่ยอย่างมันเป็นคดีพี่ไม่อยากให้มันเป็น
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาถึงแล้ว
ผมเป็นในอำเภอเนี่ยผมไม่อยากมาทำร้ายคุณเข้าใจใช่ไหม อันนี้มันขวางกันอย่างเงี้ย
ท่านเป็นนายอำเภอใช่ไหมคะ
มันเดี๋ยวมันจะโดน
พวกเราไม่รู้จริงๆนะคะท่านเป็นนายอำเภอของพวกเราใช่ไหม
พี่ ครับพี่รู้ไหมว่าตอนเนี้ยคนที่มาที่เนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะครับถ้าคุณลื้อไปนะเขาก็เหมือนกับตายแล้วเขายอมตายครับผมบอกตรงๆเลย พี่ลื้อไปเนี่ยเขาก็เหมือนกับตายท่านเป็นแหละ เขายอมตายตรงเนี้ยพี่เข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดว่ามัน ไม่มีอะไรที่ตกลงพอคุยกันได้มันยาก
พี่นะเข้าใจทุกอย่าง ก็มีเพื่อนอยู่ในนี้ด้วย ก็ต้องพูดกับเขาเพราะ ทำตามหน้าที่อ่ะเข้าใจใช่ไหม
ดังนั้นคุณรับหน้าที่มาจากที่ไหนครับขอเชิญเขาให้เขามาคุยกับเราได้ คุยกับเรา
เรื่องมันดัง
เรื่องดังเพราะว่าคู่แข่งทางธุรกิจนะครับผมพอจะรู้อยู่หรอก คู่แข่งธุรกิจอย่างเช่นเขาเคาะเขาเนี่ยเขาอยากให้ทับเบิกล่มอยู่แล้วนะครับ เชียงคานเนี่ยเขาอยากให้ทับเบิกล่มอยู่แล้วนะฮะเขาก็ประโคมข่าวสายสิครับเรื่องเนี้ยเรื่องธุรกิจพวกเนี้ย ผมรู้อยู่แล้ว โดนมันแหละ
ตายอยู่นี่แหละ
เออ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับพี่น้องเขาต้องการคนที่พอจะชัดเจนแล้วก็พอจะรับผิดชอบคำพูดได้นะครับ ให้พูดให้ชัดเจนให้เรารู้ว่าเราจะทำแนวทางไปแบบไหนหรือว่าคุณจะให้เราทำไปแบบไหนให้เราอยู่ได้ แต่ถ้าอย่างที่คุณทำให้รื้อแล้วคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย เราอยู่ไม่ได้ครับบอกได้เลย บอกได้เลยว่าเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณไม่หาทางออกให้เราได้ด้วยนี่เราก็คงต้องตายกันอยู่ที่นี่ล่ะ
พวกที่อยู่ตรงนี้พวกป่าไม้ตรงนี้เขาคุยไม่รู้เรื่องหรอกเขามาจากคำสั่ง เขาเป็นลูกน้องตัวกระเปียบเขาไม่รู้เรื่อง เอาตัวใหญ่มา
还录个中文姐姐，
เอาคนใหญ่ๆเขามาคุยให้รู้เรื่อง
还录个中文姐。
ไม่มีหรอกนายอำเภอผมขอให้ยุติเถอะ ผมเป็นอาวุโสที่
ไม่นายอำเภอแกไม่ได้กล้ารับปากให้เราไง
ถ้าผมรับคืองี้ผมไม่พูดให้แต่ถ้า
แค่เมื่อกี้นี่ฟังก็รู้แล้วไปรอบหนึ่งอะ ขอเป็นแม่ทัพกับอธิบดีมาคุยเข้าใจกว่า เพราะคนที่มาเนี่ยคือคนที่มาทำร้าย
พวกเรา
ไม่ใช่คนที่มาเคลียร์เราจะนั่งตรงนี้รอ
ต้องให้คนที่ใหญ่กว่านี้มาเคลียร์คนที่มันมาทำร้ายทุกคนก็รู้อยู่เห็นอยู่ ไม่ต้องไปต่อรองแล้วเรียกคนที่ใหญ่กว่านี้มาคุยเลย
เขาไม่อยากคุยเพราะว่าเธอคุยก็ไม่รู้เรื่อง
และเราก็พร้อมที่จะนั่งอยู่ตรงนี้รอด้วย เราพร้อมที่จะนั่งอยู่ตรงนี้รอ
จริงๆพ่อเนี่ยเป็นคนที่นี่เลย ผมเกิดนี่ ร่ำเรียนอยู่ที่นี่เกิดอยู่เนี่ย แล้วพ่อผมเองก็เกิดอยู่
ฟังเลยครับพี่ๆทุกคนฟังเห็นใจว่าผมด้วยเถอะ เห็นใจว่าผมด้วยจริง ๆ มันอยู่ไม่ได้จริง
ถ้าติดต่อให้เจ้านายมานี่ทุกคนจะปล่อยท่าให้รอ
ถ้าพูดเหมือนในติ๊กกี้ทีวีออกข่าวรับไม่ได้หรอก
ๆอาจารย์ทีวีออก
แล้วคนทำข่าวก็ระวังนะ
ช่องเจ๊
ไม่รู้ช่องไหน
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนต้อง